ถ้าได้แก้มือผมไม่เคยพลาด ก่อนรับชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ สำหรับซุปเปอร์บอนเคยมีโอกาสได้ท้าชิงบัลลังก์มวยไทยจากตะวันฉายมาแล้วในศึก ONE ลุมพินี 46 และตกเป็นฝ่ายพ่ายคะแนนเสียงข้างมากพลาดโอกาสขึ้นแท่นเป็นราชันคนใหม่อย่างน่าเสียดาย หลังจากนั้นจอมเตะก้านคอจากพัทลุงก็กู้คืนฟอร์มเก่งได้แบบทันควัน เมื่อสามารถเอาชนะคะแนนเอกฉันท์จากมารัตกิกอเลียสและก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเฉพาะกาลได้สำเร็จในศึก ONE ลุมพินี 58 และล่าสุดซุปเปอร์บอนกลับมาโชว์ความยอดเยี่ยมในกติกามวยไทย งัดศอกสุดแกร่งเอาชนะน็อกยกแรกโจณัฐวุฒิกำปั้นมาดขึมวัย 35 ปีจากนครราชสีมาในศึก ONE ลุมพินี 81 จนทำให้คว้าสิทธิ์ขึ้นมาท้าชิงเข็มขัดจากตะวันฉายเป็นครั้งที่ 2 ในไฟต์ต่อไปที่กำลังจะถึงนี้ โดยก่อนหน้าที่จะมีศึกล้างตากับตะวันฉายในครั้งนี้ซุปเปอร์บอนเพิ่งได้รับข่าวดี โดยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทตัวจริง ซึ่งช่วยให้เจ้าตัวมีความฮึกเหิมในการล่าเข็มขัดเส้นที่ 2 มาพาดบ่าอย่างเต็มภาคภูมิ การที่ผมได้เป็นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทอย่างเป็นทางการทำให้ผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น และถ้าผมชิงแชมป์มวยไทยจากตะวันฉายได้ ผมก็จะกลายเป็นแชมป์โลก 2 กติกาทันที ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมจึงมีความมุ่งมั่นมากขึ้นครับ ครั้งที่แล้วจุดที่ผมคาดคิดไม่ถึงคือตะวันฉายเตะได้เร็วมาก ผมคิดว่าตัวเองเป็นนักมวยที่บังอาวุธคู่ชกได้ดีมากแล้ว แต่ก็ยังตั้งรับไม่ค่อยทันเลย นี่คือสิ่งที่ผมกลับไปทำการบ้านมา ผมต้องบังแข้งซ้ายของเขาให้ได้ รวมถึงระวังลูกถีบให้ดี ถ้าผมปิดจุดเด่น 2 จุดนี้ได้ ผมมั่นใจว่าเราจะเอาชนะได้แน่นอน ไฟนี้ผมน่าจะออกอาวุธแลกกับตะวันฉายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากขึ้น หลังจากที่ครั้งที่แล้ว ผมตอบโต้ไม่ค่อยเข้าเป้า เนื่องจากผมไม่ได้ซ้อมแบบเต็มที่ ผมมั่นใจว่ารอบนี้จะดีขึ้นกว่ารอบเดิมแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าผมได้แก้มือกับใครแล้ว ผมไม่เคยพลาด ผมมั่นใจว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะไม่เหมือนเดิม 1,000,000% ครับ และเพื่อนๆพี่ๆมีความคิดเห็นยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมิน1คลิปมีแค่ 0.1% เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยก 24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ครับ